ดูมวยสดวิต่อวิผ่านแอปพลิเคชัน Prime ที วี เริ่มต้น สี่สิบเก้า บาทเท่านั้น
ดูประวัติก่อนนะครับว่าวันนี้ประเดิมสนุนจากท่านพลตำรวจโทสุรพลเปรมมอเตอร์ครับรับประกันเครื่องยนต์แปดปีรับประกันตัวถังปลอดผุด้วยกันอีกสิบปีนะครับไกลที่ไหนสะดวกที่ไหนเรียนเชิญนะครับยี่สิบเอ็ดโชว์รูมสิบเก้าศูนย์บริการนึกถึงโตโยต้านึกถึงเคมอเตอร์เรานี้ต้องขอบคุณครับ ซี พี เจริญโภคภัณฑ์อาหารจำกัดมหาชนโดยคุณอดิเรกศรีประทักษ์ท่านประธานคณะกรรมการบริหารพร้อมด้วยท่านดรพงษ์วิเศษไพฑูรย์รองประธานอาวุโสเครือเจริญโภคภัณฑ์บริษัท ซี พี เอฟ Global Food Solution จำกัดมหาชนผลิตภัณฑ์ ซี พี ทู ห้า จี สัญญาณอันดับหนึ่งเพื่อชาวทูและ ดี แท็ก ธุรกิจห้าดาวอิ่มทุกที่อร่อยทุกคนโทรศูนย์ สอง แปด
แฝดน้องครับ
ยาดองเหล้าตราเก้าเหรียญยาแก้ไอตราอาปาเช่เม็ดอมสมุนไพรอาปาเช่น้ำมันยาตรามาวินแป้งโยคีในรัศมีวงกลมพร้อมด้วยยาดมตราไผ่คู่คนสวยมีไว้ดูไผ่คู่มีไว้ดมบริษัทแฮนดูโรไทยแลนด์จำกัดปั๊มน้ำแฮนดูโรทนแกร่งแรงประหยัดคุ้มค่ารับประกันสองปีสอบถามเพิ่มเติมโทรศูนย์ เก้า สอง ห้า แปด เก้า แปด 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 เก้าขอบคุณกาแฟดีเซเว่นดีเข้มโดนจนหยดสุดท้ายพร้อมด้วยคุณณรงค์ว่องประเสริฐการบริษัททวินสเปเชียลจำกัดขอขอบพระคุณครับ
เอาละครับปล่อยตัวมาในยกที่สามเกมนี้เปิดเต็มตัวเลยนะครับเด่นชัยพยายามจะเบียดปล้ำในแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับโอ้โหมีลูกขวางแล้วก็กระทุ้งเข้าไปเนื้อเนื้อเน้นๆต้องเบียดให้ติดนะครับอยู่นอกดูว่าแข้งซ้ายนี่ของทัพหน้านี่แม่นนะครับอ๋อแต่ถ้าเบียดได้ปล้ำได้ดูวงในเริ่มจะกระทุ้งได้หนักๆแล้วนะครับปั่นป่วนอีกแล้วนะครับบรรยากาศในเวทีคู่แรกเบียดกันแบบนี้ครับ
โอ้ตอนนี้เน้นลูกนัวเนียครับ เน้นลูกหายใจลดต้นคอครับ เด่นชัยเดินเข้าไปครับ เริ่มจะอาศัยความแข็งแรงแข็งแกร่งนะครับ มีบทมีเบียดถึงตัวมีขวางมีแทงครับนี่ครับเจาะเข้าไปจึกจึกเข้าให้เสียบคืนมาแทงเข่าซ้ายไปแทงขวาคือเด้งครับแล้วก็เสียบคืน พยายามดูครับ เชิดคอเชิดหน้าขึ้นแล้วก็ล็อกรัดเอาไว้ครับ ทับหน้า จิ้มมาแล้วนี่ครับชิงทำก่อนครับ จิ้มมาเสียบมาแล้วพอพอวงในครับมีหนีบแขนเอาไว้ครับ มีหนีบแขนเอาไว้ครับแต่ว่าเด่นชัยไม่สนใจครับ จับไม่ได้เปรียบแต่ก็ตีไปก่อนครับตีได้ตีไปก่อนครับเสียบซ้าย
<laughs> นี่ครับ มา โอ้โหยอดไอแอดของเราครับนี่ อ่าหมูกับบุญนี่ครับโอ้โหดูว่าหักพวงมาลัยไปครับเด่นชัยอ้าวแต่ว่าตอนนี้ ว่าถ้าอยู่ห่างนี่เดี๋ยวซ้ายเพราะฉะนั้นต้องเดินเบียดเดินติดเดินเร็วครับเด่นชัยมาถูกทางแล้ว
เอาละครับเริ่มจะเบียดจะปล้ำในได้ขึ้นบนแล้วนะครับดูโอ้โหเริ่มจะกดตีได้เนื้อเนื้อเน้นๆเหมือนกัน ทับหน้าก็พยายามจะไล่แขนแล้วก็แทงสู้นะครับวงนอกนี่มีแข้งซ้ายเตะซ้ายต่อยซ้ายเริ่มจะเบียดติดอีกแล้วนะครับโอ้ยวงใน เริ่มจะเห็นชัดเจนแล้วนะครับเด่นชัยนี่ในนี่จับได้ดีแล้วก็ตีได้หนักๆแรงๆโอ้เสียงเชียร์นี่กระหึ่มไปหมดแล้วนะครับในเวทีตอนนี้ทัพหน้าก็ไม่ยอมนะครับมีลูกขวางแล้วก็พยายามจะมีศอกสลับด้วยโอ้ชกกันสนุกเร้าใจจริงๆนะครับ ในช่วงโค้งสุดท้ายของยกที่สามยังคงเดินต่อเนื่องเลยนะครับเด่นชัยทัพหน้าซ้ายสายนี่ต้องขยันออกด้วยโอ้อาศัยจังหวะสลับขาแล้วก็แทง หมดสามยกนี่ถือว่า
ลีนเบนด้าห้าร้อยยาธาตุน้ำขาวไทยนครรวมถึงดีออกไซด์ขอบคุณท่านในห้างวินัยวีระพุชงนะครับเพื่อการสนับสนุนศิลปะแม่ไม้มวยไทยด้วยดีมาโดยตลอดพร้อมด้วยคุณพิชัยกิจอิทธิกรรมการผู้จัดการบริษัทเจริญสุขเภสัชหุ้นชิวจำกัดผู้ผลิตยาน้ำสกัดโสมและผลิตภัณฑ์เสริมอาหารโสมเกาหลีตังกุยจับตราแปรงสีฟันคู่เครื่องดื่ม จี เอส ดี ตาโสมเกาหลีตังกุยจับและเครื่องดื่มโสม โอ ที ดีเพราะมีซิงค์แอลคานาทีนและโสมสกัดขวดใหญ่แค่สิบบาทขอขอบพระคุณครับ
มียาฉีดมา สองหมื่น บาทนะครับให้กับเด่นชัยเริ่มขยับเบียดเลยนะครับในโอ้ช่วงต้นยกปล้ำได้นี่ก็ตีได้หนักๆแรงๆนะครับแต่ว่าต้องทำให้ต่อเนื่องพอวงนอกเริ่มจะกดอยู่เหมือนกันนะครับนี่นะครับโอ้โหทับหน้าหมุนไปเรื่อยนะครับแล้วก็จังหวะฝีมือนะครับแข้งซ้ายต้องขยันออกด้วยดูว่าเด่นชัยนี่ถ้าเข้าในได้เบียดได้นี่ดูว่าจะทำได้ดีเอาพยายามจะเบียดจะปล้ำเอาเลยครับเกมจะเปลี่ยนหรือเปล่านะครับยกนี้ออกมาโอ้มีลูกล็อกแล้วก็หมุนไปเรื่อยนะครับไม่ยอมให้เด่นชัยนั้นขึ้นบนได้ครับทัพหน้า
พยายามขยับเข้าหาต่อแล้วครับเด่นชัยครับ โดนจิ้มซ้ายเตะซ้ายไปครับ แต่ว่าหมุดหมายอยู่ที่ จะขึ้นคอให้ได้ครับแต่ว่านี่โดนกดคออยู่ครับ อ่าเดินต่อลุยต่อครับหาคอของทัพหน้าครับ หาแล้วเจอแล้วขึ้นคอได้หรือเปล่าครับ แทงเข้าไปเสียบเข้าไปแทงเข้าไปครับ ทัพหน้าเองก็แทงสู้แล้วก็ยัดเม็ดนี้ของโอ้โห เรียกเสียงฮือฮาเลยครับจังหวะยัดเม็ดเมื่อสักครู่ของเด่นชัย แยกมาแงะมาครับเดินเข้าหาต่อครับเด่นชัยครับ ทัพหน้าชิงขวางหน้าไว้ก่อนเด่นชัยเดินเข้ามาหาคอคว้าคอมีลูกเสียบลูกยัดครับตีเข้าไปครับจังหวะบินจังหวะเด้ง พยายามจะขวางหน้าพยายามจะล็อกแขนไว้ครับสำหรับทัพหน้าครับตีมาก็ตีคืน
โอ้โห ดูครับ ว่าตอนนี้ ว่าชอบแบบไหนครับ ลูกขยันนี่น้ำเงินครับโอ้โหอาวุธมวยสวยงามนี่ไฟแดงอ่ะนี่ครับไม่สนครับเดินมาเพราะแกรู้ครับเดินช้านี่เดี๋ยวแข้งซ้ายมันจะมาครับเอาในมัดลัด โอ้โหนี่ครับมาโอ้โหดูมาสุดสุดจริงๆครับคู่แรกคู่เปิดหัวของเรา
เกมก็ยังสู้กันสนุกเลยนะครับโอ้เด่นชัยพยายามจะเบียดจะปล้ำในแต่ถ้าโอ้โหทับหน้าจังหวะขวางนี่ทำได้ดีเลยนะครับขวางแล้วก็แทงได้เจ็บๆเหมือนกันเอามาดูนะครับถ้าเข้าในไม่ได้นี่จะลำบากนะครับโอ้ จังหวะนี้จังหวะเกี่ยวขากันเลยครับล้มลงไปเอาเบียดเริ่มจะได้ใจมาอีกชุดแล้วนะครับ นี่แหละครับทับหน้าพอล็อกได้ก็เด้งตีโอ้สถานการณ์ก็ถือว่ายังสนุกแล้วครับ
ขึ้นผดขึ้นสะเก็ดให้ทดลองใช้สบู่สุขสกินสบู่สมุนไพรที่เป็นแผนโบราณต้านผิวหนังอักเสบมีกลิ่นเหงื่อกลิ่นตัวกลิ่นคาวใช้สบู่สุขสกินสั่งซื้อโทรศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ศูนย์ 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 ศูนย์ว่าที่ไลน์แอททีวีเก้าเก้าเก้าพร้อมด้วยอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายส่งเสริมสนับสนุนอุปกรณ์ที่ใช้ในการแข่งขันของมวยมันสนั่นเมืองของเราในวันนี้ขอบพระคุณอุปกรณ์มวยยี่ห้อพรายครับ
พยายามจะเล่นเกมเลยนะครับยาฉีดนี่ขยับมาเป็น หนึ่งแสนบาทด้วยนะครับเด่นชัยขยับเข้าไปต่อยหมัดออกแข้งโอ้แต่ทับหน้าก็ถือว่ายังนิ่งนะครับอ๋อมาดูนะครับวงในเริ่มจะเบียดจะปล้ำในตีโอ้เสียงเชียร์นี่ก็หึมไปหมดเลยนะครับดูว่าเด่นชัยจะทำได้ต่อเนื่องหรือเปล่าเท่านั้นแหละครับ
พยายามโยนแข้งเข้าหาครับ ยกสุดท้ายแล้วครับนี่ครับแหม่เหวี่ยงหมัดกับหลังก็มีครับแต่ว่าเจอแข้งซ้ายครับ พยายามจะ ยกนวมแล้วก็บอกสัญญาณสงบศึกครับดูครับจังหวะขวางครับ ยกสามขึ้นคอได้มีเสียวเหมือนกันนะครับ สำหรับเด่นชัยครับ ส่วนยกห้านี่ครับสถานการณ์ก็ต้องต้องต้องไล่ต้องทำต่อครับ ตีเข้าไปครับแหม อ่ะลุยลุยต่อครับ เวลายังเหลือครับทุกอย่างยังเป็นไปได้หมดเอาหมัดซ้ายครับ ได้ซ้ายไปทีหนึ่งแกล็อกคอไว้เลยครับ ทับหน้า เดินเข้าไปครับเด่นชัย ดักศอกแล้วก็ล็อกไว้ก่อนแล้วครับทัพหน้าครับเป็นการเก็บอาวุธของเด่นชัยไปในตัวนะครับ
นี่ครับ ว่าดูครับอ่ะแต่ว่าเด่นชัยครับเกือบเกือบหนึ่งนาที ว่าเงินรางวัลพิเศษจากพี่ๆใจดีรออยู่นะครับหนึ่งแสนบาทเด่นชัย ว่าอีกก๊อกหนึ่งอีกก๊อกหนึ่งครับว่าแต่ว่าทัพหน้าบอกว่าตอนนี้ครับ รวบรวมใบให้คะแนนอยู่นะครับ แล้วก็มาที่ใบสุดท้ายครับไฟแดงครับว่าคู่แฝดนะครับทัพหน้าสอเปรมบุตรวันนี้ชนะ
ดูชัด ดูเร็ว ดูได้ทุกที่ ที่ Prime ที วี